คุณเคยไปพม่าไหม คุณเคยไปพม่าไหม
ခင်ဗျားမြန်မာပြည်ကိုရောက်ဖူးပါသလား
ไม่ ฉันไม่เคยไป ไม่ ฉันไม่เคยไป
ဟင်းအင်းကျွန်တော်မရောက်ဖူးပါဘူး
คุณละ คุณละ
ခင်ဗျားရော
ฉันเคยไป ฉันเคยไป
ကျွန်တော်ရောက်ဖူးတယ်
ฉันไปที่นั่นในปีที่แล้ว ฉันไปที่นั่นในปีที่แล้ว
ကျွန်တော်မနှစ်ကအဲ့ဒီကိုသွားခဲ့ပါတယ်
ยังไงคุณชอบไหม ยังไงคุณชอบไหม
ဘယ်လိုလဲခင်ဗျားနှစ်သက်ပါရဲ့လား
ฉันมีความสุขมาก ฉันมีความสุขมาก
ကျွန်တော်သိပ်ပျော်ပါတယ်
แต่ฉันอยู่ที่นั่นเพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้น แต่ฉันอยู่ที่นั่นเพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้น
ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အဲ့ဒီမှာတပတ်ပဲနေခဲ့တယ်
คุณไปเยี่ยมชมสถานที่ใดบ้าง คุณไปเยี่ยมชมสถานที่ใดบ้าง
ခင်ဗျားဘယ်နေရာကိုလည်ပတ်ခဲ့ပါသလဲ
ฉันไปเที่ยวรัฐมอญ ฉันไปเที่ยวรัฐมอญ
ကျွန်တော်မွန်ပြည်နယ်ကိုသွားလည်ခဲ့ပါတယ်
ฉันอยู่กับน้องชายของฉัน ฉันอยู่กับน้องชายของฉัน
ကျွန်တော်ရဲ့ညီလေးနဲ့အတူနေထိုင်ပါတယ်
เขาอาศัยอยู่ในรัฐมอญ เขาอาศัยอยู่ในรัฐมอญ
သူမွန်ပြည်နယ်မှာနေထိုင်ပါတယ်
เขาทำงานที่นั่นหรือเปล่า เขาทำงานที่นั่นหรือเปล่า
သူအဲ့ဒီမှာအလုပ်လုပ်နေတာလား။
ไม่ เขาเป็นนักเรียน ไม่ เขาเป็นนักเรียน
မဟုတ်ပါဘူးသူကကျောင်းသားဖြစ်ပါတယ်။
เขากำลังเรียนดนตรีที่โรงเรียน เขากำลังเรียนดนตรีที่โรงเรียน
သူကကျောင်းမှာဂီတပညာကိုလေ့လာနေပါတယ်။
เขาอยู่ที่นั่นมาสามปีแล้ว เขาอยู่ที่นั่นมาสามปีแล้ว
သူအဲ့ဒီမှာနေတာသုံးနှစ်ရှိပြီ။
ฉันไม่มีเวลา ฉันไม่มีเวลา
ကျွန်တော်အချိန်မရခဲ့ဘူး။
คุณเดินทางบ่อยมากคุณโชคดี คุณเดินทางบ่อยมากคุณโชคดี
ခင်ဗျားကခရီးတော်တော်ကိုသွားတာခင်ဗျားကံကောင်းတာပါဗျာ။
ปีหน้าคุณจะกลับมาไหม ปีหน้าคุณจะกลับมาไหม
ခင်ဗျားနောက်နှစ်မှပြန်လာဦးမှာလား။
คุณสนุกกลับมาที่นี่ไหม คุณสนุกกลับมาที่นี่ไหม
ခင်ဗျားဒီကိုပြန်လာရတာပျော်ရွှင်ပါရဲ့လား။
โอ้ใช่ มันวิเศษมาก โอ้ใช่ มันวิเศษมาก
အိုးပြောတာပေါ့ဗျာဒါကအံ့ဩစရာပါပဲဗျာ။
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။